สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังถ่ายนะครับ ถ่ายเป็น ด้านหลังผมนะครับ จะเป็นลานจอดรถ และตอนนี้ก็เป็นการที่เขาจะ ออกนะครับ มีทั้งคนที่เอาใบเสร็จ แล้วก็ไม่เอาใบเสร็จนะครับ ดูกัน แต่แน่นอนครับคันละ10 บาท ก็จะเป็นต่อครั้งต่อคันต่อเที่ยวหรือไม่ก็เป็นบัตร เนาะ เป็นบัตรแตะได้เลย มาดูขาเข้าก็โอเค จะรอนิดนึงรอมันเปิดแล้วก็โอเค สิ่งที่ผมอยากรู้นะครับถ้าใครสามารถตอบได้หรือหาคำตอบหรือมีข้อมูลนะครับว่า ระบบภาษีที่เนี่ยเขาเก็บแล้วเขาคิดยังไงอะไรยังไงเท่าไหร่ยังไงเนี่ย เขาถึงได้ยอมจ่ายนะครับยอมจ่ายในหลายรูปแบบด้วยกันเพื่อที่จะนำมา ให้ฝ่ายบริหารเองเนี่ยได้บริหารนะครับแล้วก็ประชาชนเขาพอใจในการทำงาน ถึงจะมีความที่แบบ ยินยอมและยินดีที่จะ ปฏิบัติตามกฎเพื่อที่จะ นำเงินภาษีเหล่านี้ไปพัฒนาประเทศ นะครับเดี๋ยวเราแพนกล้องไปทางนู้นนะครับไปดูที่จอดรถกัน โอเคครับผมอ๊อฟแรงงานไทยในไต้หวันนะครับก็ขอจบเทปนี้ไว้นะครับสวัสดีครับ